ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
จะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ทางเริ่มยากโอ้ยพี่
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งดอก
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไหวก็ดีแล้ว มึงรู้ใช่ไหม ว่าไหวของกูหมายความว่าไง
เป็นไรวะพี่ เรียบร้อยไปแล้วครับ หนึ่งดอกดีนะมีนี่ด้วยพี่นะ เฮ้ยอะไรแตกพี่ การแฮนด์โอ้
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา
โอ้ยแผ่นบนโอ้ยมันมันมันกระแทกไงพี่ตัวเนี้ย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> พี่บอกตรงๆ
เรียบร้อยเลย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ผมมัดตัวนี้ฮะ นี่ครับเพื่อน cable tie แบบปลดล็อกได้ผมก็พกไว้ เผื่อได้ใช้ได้ใช้แน่นอนได้ใช้เลย พี่เขาลื่นเหลี่ยมปูนเพื่อนมันเป็นเหลี่ยมร่อง เขาเรียกว่าช่วงรอยต่อปูนกับดินอ่ะมันเป็นสันขึ้นมาเยอะ